ตีหนึ่งสองตีลงชาร์จตีหนึ่ง ลงเร็วตีหนึ่ง เก็บช้าพี่เก็บช้าสกาคุณ นุ่น
ไม่นึกว่านึกว่าฝน
เฮ้ย ทำไมมันวาร์ปงั้นนะ เฮีย น่ากลัวน่ากลัวจัด มันวาร์ปงั้นนะ
คำธรรมดา
หลอน หลอนเลย
กินน้ำแดงเลยกินน้ำส้วงกินน้ำส้วง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมที่เหลือ
เฮ้ยหน้าพี่มีตัวหนึ่ง คนด้วยนะ
เอาหายวะ
เนินนี้เนินนี้ มันโดนบอดยิงจะน็อกแล้ว
อันนี้ปืนยิงบอทเหรอ
เรียบร้อยเนาะ มันโดนบอดยิงว่ะ
บอท ตาย
งงเลยแม่ง โทนี่ไม่ stream นะพี่โทนี่ย้ายไป stream ในแพลตฟอร์มนีโม่ได้แล้วครับ
รอบที่ร้อยล้าน
มีคนเก็บอยู่ตรงนี้ ซ้ายระวังน้อง
ชนแม่งเลย
หลังกล้องซ้าย เฮ้ยจะโดนชน หลังกล้องโทนี่ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย รถบัสปะเนี่ย ที่ผมไล่ชนพังหมดเลย
<laughs> แม่งเกือบตายเฮ้ยตัวนี้ซ้ายขวายิง flare แม่งกิฟไอ้นี่เอาไปเก็บ ไม่ไหวเดี๋ยวไล่กิฟกูยิงดีดเป็นม้าเลย ไม่ใส่กิฟยิงดีกว่าเหลือเชื่อ
เออ เขายิงโดนหัวไป
อะไรวะไม่คมไม่คมน้องอย่าร้อง
รถก็สวยกันนะเนี่ย อ้าว
เราแตกอ่ะ
รถยางแตก
วิกกี้
รถเด้งเลย
เฮ้ย มาดิ
เรียบร้อยมาดิ เซฟทันไหมน้องโอ้โหไม่น่าทันละ
ไม่ทันสองตัวตรงศพผมเลยเก็บของอยู่
เห็นละ เงียบว่ะ เดินหน้าเดินหน้า สองตัว เดินซ้ายเดินขวาเลย น้องหนึ่ง อ่ะ
สอง มีแค่สองอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
ตอนมันมายิงผมมันมีแค่สองคน
โอ้โหไอหนึ่งสองแพ้ได้ไงวะ
ยิงไม่โดนเนี่ย
<laughs> ได้เอา เอ็ม เค ปะ
ไม่เอา
เน็ต
เฮ้ยวิวอะไรอ่ะ
เฮ้งงดี
เจ็ดลูโคตรเท่อะ
งงดี เน็ตจากอาจารย์โทนี่รู้จักปะ
<laughs> ช็อตเมื่อกี้คือแบบมาดิ ได้แน่ๆอ่ะถ้ายิงไม่วืดอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
แล้วเป็นไง
วืด
<laughs>
ลากใจโลไม่โดนเลยอ่ะ
เฮ้ยข้างบน เอ้า
โอ้โห
บั๊กเหรอวะโอ้โหเนินบั๊กโทนี่เซ็งเลยวะ โอ้เกมแม่งคุณภาพจะจัด จบแล้ว ขับรถไปเลย ไปดิ ขับเลยขับเลยขับเลยมุดไปซ้าย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
โหละ
โอ้เกมบั๊ก ไม่บั๊กแล้วไปดิ
ไม่วักแล้ว
<laughs> เกมแม่งบั๊กเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เซ็งเลยว่ะ พี่ว่าเองตายเพราะเกมบั๊กว่ะโทนี่เมื่อกี้นะ
เร็วไม่เสถียรเก็บบัก เดี๋ยวรอเกือบรถเกือบระเบิด
เธอรอนะ มันได้ยินเขาว่าเธอ เธอล่อดิเธอยิงปืนล่อดิ แกล้งสแนปกับมันดิ เออแกล้งสแนปกับมันดิ
เฮือก
แกล้งสแนป แกล้งสแนปพี่นุ่นไม่ได้ให้แกล้งโดนระเบิด เพราะพี่ต้องวัดตัวบน วัดใจเดินขึ้นไปใส่
มันไม่วัดอะดิ
พี่ต้องวัดใจเดินขึ้นไปใส่อ่ะ มันชุบกันอยู่ เอา ปีนได้ โดนดีครับอย่างเงี้ย เอา เหลือเชื่อ
ข้างบนอยู่ไหนอีกตัวนึงวะ
ดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ถ้ามี red dot นะ ควิกเมื่อกี้เข้าหัวไปแล้ว คูณหกแม่งดีเลย ไปไหนอ่ะ
หายไปตัวหนึ่งวะพี่ยังไม่ได้คิวเลย
อืม มันคานไปหาเพื่อนมันแน่เลยพี่ว่า
แกล้งสแนปเจอพี่นุ่นแกล้งโชว์โดนระเบิดไป
แกงอุ้ย โอ้
เหี้ยโคตรเนียนเลย
รีเฟกไวสัรุ่นไอ้เหี้ยตกใจเลย
เนียนเกินชุดแม่งอ่ะ
เออมันมันเนียนจังวะ การดู position แล้วคนน่าจะเล่นที่ไหนกันมากที่สุดตัวนี้ พี่จะได้ไปหา
ตรงนี้ หน้าฟ้า
เฮ้ยมาจริงว่ะ รถมาทั้งคันเลยด้วย
ผมว่าพี่ตายตอนนี้แหละ
ใช่ไม่คิดว่าพี่จะ snap แบบปื๊ดปัดปื๊ดปัดมั้งเลยเหรอวะ
มันน่าจะมีสี่ตัววะ ตัวเดียว
มาสาม
เรียบอุ้ย ยังคงมีไฟได้อยู่
ขวาพี่มา
คิดที่ อยากเห็นคิวฟีด เอ ดับเบิลยู
ได้เลยนะ
ปั้งเนินบักคุณภาพอ๋อยัง
หลังกูมาปะเนี่ย
โอ้บักแน่ถ้าเป็นเดินอย่างเงี้ยบักแน่
ไหนวะ โอ้โหเกมบั๊ก โอ้โห
เย็ดลู
เนินซ้ายอยู่ไหนวะ
โคตรสวย
โอ้โหบั๊ก กูยังชอบ โทนี่คิดว่าการอ่านเกมจังหวะนี้เป็นไง เราควรทำไงดี
ขึ้นสายบนกดหัวมัน
อุ้ย
อุ้ยใครเนี่ยเชี่ย
เชียอะไรเนี่ยทำอะไรกันวะนะ
เฮ้ยกูเล็งพี่สอนแล้ว <laughs> อันนี้รู้นะแต่ไม่ได้บอกเพื่อน
กูสะบัดโดนได้ไงวะเมื่อกี้นี้ กูโดน เอ็ม เค Auto ปะเนี่ย เฮ้ยเน็ต
ไม่ผ่าน ทำไมนักสุโลเนี่ย อ๋อ ดูวงจบตรงที่ผมมาร์กเลย
อืมเองแม่งโคตรโหดเลยวะ
วงเด้งกลับมา
แม่งไอ จี แอล ทีมเองใครวะ
ผมเนี่ยแหละ
โอ้ ถ้างั้นไม่ต้องเปลี่ยน คิดว่าเป็นกอพงกอไผ่อะไรงั้น
ไม่ไหวตอนนั้น
ใช่เหรอไล่ออกเป็นพี่พี่ไล่ออก
ผมเอาไปยิงแล้วผมบอกผมสั่งเอง
เฮ้ย มาอีกแล้วไอ้เวน มากันไม่หยุดไม่หย่อน
โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
โอ้โหสะบัด
จัดเหล้า จัดเหล้า
เจ็บมันเจ็บมาก
โอ้โหร้อยนัด
เองก็กาดเยอะเกิน
เอดับเอดับตัวนี้ มันชอบโผล่อะ โผล่อย่างนี้ต้องโดนแล้ว ไม่ไม่โผล่เลย
ไม่มันติดวะ
ติดรถ ยาไม่ปั๊มด้วย <laughs> ตกข่าวตายปะน่ะ
โหดโพด
แน่นอนของเราน้อง ลูกศิษย์ใครอาจารย์บอกไปดิ
ไม่ไม่
ใช่เหรอ
ผมยิงคมกว่านี้
เอ้า
ใคร
ไม่ใช่ลูก
ต้องยิงคมกว่านี้
ใช่เหรอจบแล้ววะ
อันนี้ยังไม่ผ่าน
โอเคโอเค สามหนึ่งไหมวันนี้
โอ้ใช่ดิอย่างนี้ เน็ตลูกเดียวหายทั้งหินอะ เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
ตุ่ม
โอ้จบละ
อยู่ในสโมกเลย
หลังรถ
ดังรถตัว ชาร์จลูก จัดเง่า
ก็มาดิครับ โอ้โหบทนั้นสี่สิบห้า เยอะเลย